สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาล และของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการช่วยเหลือดูแลเกษตรกร และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน สร้างความเข้มแข็งของภาคการเกษตร ส่งเสริมการผลิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร โดยนำเอาระบบส่งเสริมการเกษตร T&V Training and Visit System มาขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ งานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร และงานในพื้นที่ การถ่ายทอดความรู้ Training พัฒนาบุคลากรของสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ถ่ายทอดความรู้ ด้านสมรรถนะ วิชาการ และแผนงานโครงการ การเยี่ยมเยียน Visiting เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเกษตรกร ติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ และแก้ปัญหาของเกษตรกร ตลอดจนบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน โดยยึดพื้นที่เป็นเป้าหมายร่วมกัน การสนับสนุน Supporting เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ ทั้งด้านวิชาการ อุปกรณ์ การสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร การนิเทศงาน Supervision ติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ ตลอดจนสนับสนุนการปฏิบัติงาน ให้สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว พร้อมให้ข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูล Data Management มีการจัดทำข้อมูล นำข้อมูลมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนา การจัดการข้อมูลสารสนเทศ การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ